ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับ ทดสอบสัญญาณในป่าหน่อยนะครับ ไม่รู้จะมีใครดูหรือเปล่านะครับ ไม่มีใครดูเลยครับ ซึ่งตอนนี้ผมมาอยู่ในป่านะเพื่อนทุกคน นี่ครับก่อไฟ ยังไม่ติดเลยนะครับ ไม่มีใครเข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งคนดูครับ ทดสอบสัญญาณในป่านะครับไม่รู้ว่าจะมีสัญญาณหรือเปล่านะครับ มีครับไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับมี หนึ่งคนดูแล้วนะครับไม่รู้ว่าใครนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในป่านะครับทุกคน ก็ทำที่พักชั่วคราวนะครับ ที่พักชั่วคราวนี้นะครับผม ทักทายเข้ามาได้นะครับทุกคนทักทายเข้ามาได้ ซึ่งผมก็ขี่รถขึ้นมานะครับ บริเวณทางนะครับผม ค่อนข้างที่จะลำบากเลยทุกคน นี่ก็จะเป็น เส้นทางเดินนะครับของ อ่าเป็นสักเลี้ยชาวบ้านนะทุกคน ทางค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะครับขึ้นมานี่ ผมต้องเข็นทั้งดานรถเลยนะครับ นี่ครับผมก็ ตั้งที่พัก บริเวณตรงนี้เลยนะครับ นี่ ก็ยกพื้น หน่อยนะครับ แต่ว่าฝนไม่ตกนะวันนี้ทุกคน นี่มีแต่อุปกรณ์ครับ แล้วก็ผมไปหาเห็ดมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวจะทำกินนะทุกคนนี่ ก็เป็นเห็ดระโงกนะครับผมเห็ดระโงก นี่ครับเดี๋ยวกินคนเดียวก็น่าจะอิ่มนะครับ ประมาณนี้ครับได้ของกินอีกแล้วนะทุกคนนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ แถวนี้ อากาศจะชื้นมากเลยทุกคน นี่ ผมก่อไฟเมื่อกี้ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ไอ ที่แห้งก็ ไหม้ไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าที่เหลือก็ มันรู้สึกว่าจะไม่แห้งนะมันชื้นนะครับ ก็เลย ไม่ ติดครับเพื่อทุกคน สวัสดีไพลินนะครับไพลินนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในป่านะครับ ถ้าใครเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดไม่นานนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็ จะทำอาหารแล้วนะเพื่อทุกคน ซึ่งวันนี้ผมมี เมนูแล้วนะ ไปหาเห็ดมานะครับ นี่ก็เป็นเห็ดระโงกเช่เคยนะครับผม ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ นี่ครับใครอยากกินบ้างครับ เห็ดระโงกนะครับใหม่ๆสดๆเลยครับ ดอกใหญ่มากๆ ดอกเล็กก็มีครับ นี่ครับดอกเล็กก็มี ดอกใหญ่ก็มีครับแต่ว่ามันหักครับทุกคน ครับเม้นเข้ามาได้นะครับ <laughs> ครับ อ่าเครื่องนี้ภาพมันไม่ชัดนะครับแล้วมันเกี่ยวที่ อ่าสัญญาณด้วยนะครับเพราะว่าสัญญาณไม่น่าจะแรงนะครับเพราะว่าผมอยู่ ในป่านะครับผมในป่าแค่ แค่อยากลองลองไลฟ์ครับผมว่า อ่า จะมีสัญญาณไหมครับประมาณนั้นเลยครับ ใช่ครับวันนี้พักแรมในป่าครับ <coughs> พักแรมในป่าเดี๋ยว คอยติดตามในคลิปได้เลยนะเพื่อนทุกคนเพราะว่า ผมก็จะมาคนเดียวนะครับ ที่จี เจ้าไมโลนะครับผมชวนแล้วมันติดเพื่อนนะครับช่วงนี้ ไม่มาครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ จัมมี่ เอฟ ซี พอตอนี่ แปลว่าอะไรครับ จะว่าอะไรงงครับ เดาไม่ถูกครับ นี่ครับวันนี้ผมก็ไปหาไม้มานะครับ ยกพื้นนะครับ ยกพื้นที่บริเวณที่เราจะพัก แรมค่ำคืนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะทุกคนนี่ มันจะมีไม้ที่เขา ตักไปนะครับ ผมก็เอาแต่เฉพาะเปลือกนะครับที่มันมีครับ <laughs> มือ อ่ามือถือเครื่องนี้เป็นมือถือแบบ ไม่ มันไม่ดีนะทุกคนไม่ใช่มันไม่ดีครับ คือแบบราคามันไม่แพงครับ ก็เลยภาพมันจะเครื่องไหว ภาพกันสั่นอะไรจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าเครื่องที่ผมใช้ ตัดต่อนี่เอออันนั้นจะดีหน่อยครับ ครับสวัสดีทุกๆคนนะครับผมบรรยากาศที่นี่ ที่ตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะเย็นครับ ก็มีลม มีลมตีมาเบาๆนะครับ สังเกตจากภาพไฟชิดนะครับ ก็จะมี แบบโยกไปโยกมานะครับ ผมอยู่ เชียงใหม่ครับ แต่ว่าอยู่บนดอยครับผม อยู่บนดอย อยู่อำเภอกัลยาณิวัฒนาครับ ดอยดอยเลยครับผม สวัสดีครับ อาจารย์ครับ แวะมาแล้วครับครับ สวัสดีครับ วันนี้ตอนที่ผมขึ้นมานะครับ เหมือนกับว่าจะมีฝนโปรยลงมา แต่ว่าพอขึ้นมาถึงปุ๊บ มีแดดครับผม สรุปแล้วตอนนี้ฝนยังไม่ตกครับ แต่ว่าบนท้องฟ้าครับก็ยังมืดครึ้มนะครับผม <coughs> อ๋อ สวัสดีครับ พี่เอ่อ จัมมี่อยู่เยอรมันครับผม สวัสดีจากเยอรมันด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ นครปฐมลมแรงมากครับผม ที่นี่ที่ตรงนี้ครับ ลมไม่ค่อยแรงครับ แต่ว่าบรรยากาศจะดีมากนะครับผม ครับผม พักผ่อนพักผ่อนกับธรรมชาติที่ ยังอุดมสมบูรณ์นะเพื่อนทุกคน ครับ พูดคุยกันได้ครับ ใครที่คิดถึงกันนะครับผม ซึ่งผมจะไม่มีขาขาไม้นะครับผม นี่ครับเวลาผมเข้าป่านะครับอันนี้เป็นไม้อ่าขาขาขาตั้งกล้องผมนะครับทุกคนอยู่บนดอยต้อง รู้จักดัดแปลงนะครับนี่ เราจะอยู่ เนินแค่ไหนเราเสียบหลบไปแล้วก็อยู่เลยนะครับผม แล้วก็นี่ครับอันนี้จะเป็นเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังของผมนะครับที่ผมถ่ายทำให้เพื่อนได้ดูนะครับ แต่ผมจะใช้ อ่ากล้อง GoPro นะทุกคน กล้อง GoPro นะครับ แล้วก็นี่ครับมักไว้แบบนี้เลยนะครับ มักด้วย นี่ครับ ยางยางนายนะครับยางในรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม มักติดไว้ตรงนี้แล้วครับ เวลาเราถ่ายทำแล้วก็แค่ เราจะได้มุมไหนเราก็ไปเสียบ ไว้เลยนะครับผม แล้วก็ถ่ายทำไปนะครับ ก็หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับคิดว่าผมใช้ขาไม้แบบอย่างดีนะครับแต่ว่าขาไม้แบบอย่างดีมันใช้ไม่ได้ครับบนดอยครับเพราะว่ามันมีขาสามง่ามครับ เวลา อ่ามันชันแบบสี่สิบห้าองศาขึ้นไปมันใช้ไม่ได้ทุกคนมันล้มครับ ผมใช้แบบนี้ครับสะดวกดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าไปออกทริปกับช่องบางหวานนี้ผมไม่รู้นะครับเพราะว่า ไม่แน่ใจครับอาจารย์ครับว่า ผมจะไป คอลแลบกับเขาได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า ช่องผมมันเล็กครับ เขาน่าอาจจะคอลแลบกับช่องที่ดังๆนะครับผม แต่ว่าไม่รู้ครับเดี๋ยวผมไม่ไม่เคยติดต่อไปนะครับถ้าติดต่อไปนี่ เขาน่าจะให้ ไปทำด้วยแหละครับ ครับตอนนี้ ตอนนี้ที่นี่ก็ประมาณหกโมงเอ้ยไม่ใช่นะครับสี่โมงครับ สี่โมงกว่าแล้วนะครับ สิบหกนาฬิกานะครับไม่ใช่หกโมง ซึ่งตอนนี้ผมก็จะกำลังถ่ายทำที่จะทำอาหารนะครับแต่ว่า ผมไม่รู้จะทำยังไงนะทุกคนฟืนที่นี่มันชื้นมากเลยครับผม ชื้นมากๆคือผมผมเผาไหม้ไอ้ไอ้ส่วนที่แห้งไปแล้วรอบหนึ่งครับ แล้วก็มันก็ดับไปนะทุกคนนี่ เดี๋ยวผมก็จะก่อใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับทุกคนที่เข้ามาวันนี้ได้เข้าไปชมคลิปผมหรือยังครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ได้ลงนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ ใช่ครับ หมดเห็ดก็ดีครับ แต่ว่า รู้สึกว่าบนที่นี่มันจะ ไม่มีใบใบตองสำหรับห่อนะครับผม ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะทำแกงแบบง่ายๆกินแก้วแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับที่เข้าไปชมแล้วครับ นี่นะทุกคนที่ใครที่เพิ่งเข้ามานะผมก็ได้ไปเก็บเห็ดมาอีกแล้วนะครับผมนี่ ซึ่งวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ แต่ว่าเห็ดก็เริ่มที่จะเน่าเสียไปหมดแล้วนะครับนี่ครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ดอกสวยๆเลยนะครับผม ก็เป็นเห็ดระโงกนะครับผม นี่ ดอกที่กำลังตุ่มก็ยังมีนะครับนี่ครับ แบบนี้ผมจะชอบกินนะครับนี่ ใครอยากกินเห็ดแบบ นี้ครับ มาที่นี่ได้เลยนะครับ มาเก็บ กินเลยครับ ช่วงนี้จะเยอะมากทุกคนนี่ สวัสดีครับ สวัสดีที่เข้ามาทักทายกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะไลฟ์แค่ ยี่สิบ นาทีพอแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้อง อ่าถ่ายทำอีกนะครับผม ก็จะเป็นบรรยากาศบนบนเขานะครับ บนเขาเลย ซึ่งผม ถ่ายทำไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ซึ่งแบต แบตแบต GoPro ก็จะเหลือประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งค่อนข้างที่จะหมดไวนะสำหรับแบต GoPro นะครับผม อ่า พา เอฟ ซี เข้าป่าบ้างไหม ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีใครที่มามาติดต่อจะอยากเดินป่าแบบนี้นะ ไม่มีครับ ยังไม่มี แต่ว่าถ้ามีก็ สามารถที่จะพาไปได้ครับ สวัสดีครับ บี ยู ที ครับ บี ยู ที บัต หรือว่าอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> ชื่อย่อหรือเปล่าครับ ใช่ครับ ก็บรรยากาศบนที่ตรงนี้นะครับ ก็จะแบบ ชิลๆนะครับ ชิลๆแต่ว่ามันก็มี มันพอจะมีสัญญาณมือถือบ้างนะ มันไม่ค่อยแรงนะ เดี๋ยวตอนนี้แดดกำลัง แดดกำลังนี่ครับ ส่องผ่าน ไม้ลงมานะครับ นี่ครับ ซึ่งผมก็ตั้งแคมป์ตรงนี้นะครับ ให้ชมบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาถึงนี่เลยนะ แต่ว่าถนนค่อนข้างที่จะลำบากนะทุกคน ขี่แบบไม่สบายเลยครับ ต้องต้องเข็นต้องดันขึ้นมานะครับ ซึ่งป่าบริเวณแถวนี้ก็จะเป็นป่าผสมนะครับ ต้นที่เพื่อนๆเห็นสูงๆนี่ก็จะเป็นต้นสนสองใบนะทุกคน ต้นสนสองใบครับ นี่นะครับผม อันนี้จะเป็น ลูกครับ ลูกต้นสนสองใบนะครับ อีกสามนาทีครับ อีกสามนาทีครับเพื่อนทุกคน มีอะไรก็ ทักทายถามกันมานะครับ ช่วงนี้ผมก็จะพยายามทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่ผมจะ เพิ่ม ยอดซับนะครับ ให้ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นให้ไวที่สุดนะครับ ก็เพื่อคนไหนที่ติดตามอยู่และก็ยังไม่ได้กดติดตามก็ ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่จริงบรรยากาศจะดีมากเลยครับ เดี๋ยวรอรอติดตามในก็กล้องที่ผมใช้ถ่ายทำนะ เพราะว่ากล้องนี้เป็นกล้องที่ผมใช้ ใช้แบบ ตอบ ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี นะครับผม ก็เลยใช้แบบธรรมดาไม่มีลูกเล่นอะไรเลยนะครับ เข้าป่า ช่วงนี้ผมก็จะพกนะครับ น้ำที่สะอาดสะอาดมานะครับ เพราะว่า ร่างกายของเราต้องการต้องการน้ำที่สะอาดนะทุกคน เพราะผม ส่วนมากจะไม่ค่อย กินน้ำในป่านะครับ เพราะว่าเราดูมันใสครับ แต่ว่าที่จริงมัน มันไม่ได้ใสอย่างที่เราดูนะครับผม เพราะว่าสิ่งสกปรกมันจะแฝงมานะครับ เราเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับเพื่อนทุกคน บรรยากาศ ดีจังครับ บรรยากาศดีครับที่ตรงนี้ครับ อีกสองนาทีครับเพื่อนทุกคน อีกสองนาทีเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์สดแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องทำกับข้าวนะครับ บาง บางออนหรือเปล่าบางออนแพทเนาะครับผมขอบคุณมากๆครับ อยู่ในป่าก็มีความสุขครับ <laughs> อยู่ที่ไหนก็มีความสุขครับผม แล้วก็ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ มีความสุขทุกท่านด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนทุกคน เดี๋ยว อีกประมาณ ไม่กี่วิแล้วนะครับเพื่อนทุกคน เดี๋ยวผมก็จะปิดไลฟ์แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ สิบสาม คนดูที่เข้ามานะครับ ก็สามารถที่จะ ทักทายนะครับ ถามมาได้นะครับ ครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็ต้อง ขอจบไลฟ์สดไว้เพียงที่นี้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ